จัมโบ้สล็อตเรียบง่ายแต่ได้ตัง คำเตือน
มาทุน2,000เลือก bet สัก120มาอยู่เนี่ย120เฮ้ย เอาดิรออะไรอะ วัดกันไปเลยเพื่อน มา ทุน2,000นี้จะเป็นยังไง scatter เพื่อนนะ scatter เป็นอุ้ยเสียตัวนึงเนี่ยเป็นรูปแบบเรืองแสงเนี่ยเพื่อนเหมือนผีอ่ะ มาทุน2,000 bet ซา120เอาเรื่อง มาดูกันว่าจะตก scatter ไหม ว่าจะเจ๊ง2,000นี้ เหมือนเดิมที่ทุกคลิปที่เสียบอกไปนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อนเสียมารีวิวเกมให้ดูเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วใครเซียนจัดไปใต้คลิปได้เลยเพื่อน อุ้ยมาดิโอ้โห เข้าเฉย อุ้ยมาคนเร็ว นาทีครึ่งไม่ถึงนาทีครึ่งเลยโอ้ยตก scatter แล้วว่ะ ผลฟรี8ครั้งนี้เป็นไงเพื่อนมาดูกัน ตกเรียบร้อยแล้วเพื่อนโอ้โห ไม่ยากนะเนี่ย เนี่ยถ้าตกมะเขือเทศมันจะเป็นวายอย่างนี้เว้ยวายแบบตายตัวเพื่อน โอ้ยช็อตนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ย 3,200โอ้โห เอาเรื่องโอ้โห ฟรีเฮ้ยมันฟรี5ครั้งเพื่อน โอ้โห ตื่นเต้นเลยเพื่อนตื่นเต้นเลย เขาช็อตอีกที ต้องโตอีกแล้วเพื่อน ตอนโตอีกแล้ว1,000โอ้โห1,080มาเดี๋ยวหมุนฟรี4ครั้ง ไป3แล้ว มา โอ้ยตอนโตอีกแล้ว เท่าไหร่ อุ้ย900มาได้เพื่อน มา3ครั้ง มา โอ้ย ต้นโตทุกตาเพื่อนมันรอกินแล้วว่ะ ถ้าได้วายเยอะนี่แม่งยิ่งดีนะเว้ย มาจัดไป มา อุ้ยมา อุ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ย1,040โอ้ยตรงนี้นึกว่าจ่ายแพงเนี่ยเอ้ย1,040ก็ได้เพื่อน มาครั้งสุดท้าย เอาอะไรวะเนี่ย เอาเรียกกดนาทีทั้งนั้นเอาโทษทีเพื่อนสดๆเลยเพื่อนโทษที อะไรขึ้นมาไม่รู้ มา 7,500โอ้ย เกิดอ่ะ ใช้คำว่าเกิดดีกว่าใช้คำว่าเกิดเลยเพื่อนทุน2,000โอ้ยกำไรมาบาน กำไร7,000อ่ะ โอ้ยนาทีครึ่งเข้า scatter ไปแล้วเพื่อนเอาไงต่อดีวะเนี่ยเสียขอไปต่อยนี้แล้วกัน มาขออีกนี้แล้วกัน มันมาเร็วอ่ะเพื่อนดูดิมันจะมาอีกหรือเปล่า มา อย่าลืมนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามเหมือนเดิมนะเพื่อนดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาลงเกมให้ดูนะเกมนี้มิสเตอร์ฮาโลวีนของสล็อตค่าย PG เลยอุ้ยมาอีกตัวหนึ่งปล่อยตัว หยุดหยุดหยุดโอ้โห ไม่มาว่ะเนี่ย มาเร็วว่ะครั้งแรกมาเร็วเลยเพื่อน ใช้กำไรมาหมุนกัน จะมาอีกสักครั้งไหมวะแม่งตกเร็วแล้วเกิน มาอุ้ยเท่าไหร่ อุ้ยมานี้ก็ จ่ายจะแพงกว่านี้720โอ้โห เอาเรื่อง นี่เสียพกทุนมา2,000นะใช้กำไรแต่งอยู่เว้ยมา ตัวเดียว โอ้โหเหี้ยตุ๋ยแล้ว ซุปเปอร์2รอบติดเพื่อนโอ้ย เอาเรื่องว่ะ ถึงตี8ครั้งเพื่อน วิเหี้ยตก2รอบ มาขอไวไวเยอะๆหน่อย ขอไวเพื่อน โอ้ยไม่เข้าช็อตเลยเหรอวะ ไป3ตัวแล้ว ขอช็อตเข้าหน่อย ขอความโตหน่อยเพื่อน เท่าไหร่วะเนี่ย อีก1,100เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย2ครั้ง มาเดียวก่อนดิ กินว่ากินให้จำเพื่อน 80,000ไปแล้วเพื่อน ไป2ครั้ง มา มา โอ้ยคอนโต มา รางวัลรวมเท่าไหร่เพื่อน โอ้โห2,800มา โอ้ยทุน2,000เพื่อนตีกลมๆเลยแตะหมื่นกำไรแตะหมื่น สำหรับเกมนี้ Master Halloween เพื่อนของสล็อตค่าย PG เลยนะจ๊ะ
JUMBO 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 สล็อต จัมโบจัมโบ มีแต่เงินก้อนโต oh no จัมโบสล็อต จัมโบจัมโบ JUMBO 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 สล็อต จัมโบจัมโบ มีแต่เงินก้อนโต oh no จัมโบสล็อต เอ้ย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 เปลี่ยนจากเงินหลักร้อยให้กลายเป็นหลักล้าน ฝากทอน